ราชการนะคะของที่จังหวัดภูเก็ตที่เข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้ รวมถึงทางท่านหัวหน้าอุทยาน แห่งชาติสิรินาถนะคะ ในวันนี้ทางสำนักงานการวิจัยแห่งชาติก็ขออนุญาตที่จะใช้พื้นที่ของอุทยานแห่งชาติสิรินาถในการที่จะร่วมให้ท่านรัฐมนตรีได้ตรวจเยี่ยมตัวงานนะคะทั้งในส่วนของงานของทางอุทยานแห่งชาติทางทะเลอุทยานแห่งชาติสิรินาถรวมถึงงานที่ทาง สำนักงานการวิจัยแห่งชาตินะคะได้ให้การสนับสนุนในเรื่องทะเลไทย ไร้ขยะ รวมถึงในส่วนของงาน U ทู ที ในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตที่ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตท่านได้ดูแลอยู่ ซึ่งในช่วงเช้าก็จะมีสามส่วนงานสำคัญ ก็คือในการนำเสนอในเรื่องของตัวการพิทักษ์อุทยานแห่ง ชาติทางทะเลของทาง ท่านหัวหน้าอุทยานแห่งชาติสิรินาถและตามด้วย งานที่เกี่ยวข้องกับผลงานทะเลไทยไร้ขยะ ซึ่งก็จะมีท่านรองศาสตราจารย์ดร สุชาติเหลืองประเสริฐนะคะจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ท่านจะมาร่วมนำเสนอ และ ติดตามด้วยทางท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรหิรัญประสานการนะคะของผู้ดูแลโครงการ U ทู T ของ